And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F F R E A K F F R E A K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 .
โอเคครับ ก็ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของน้องเชียร์ลีดเดอร์นั่นเองนะครับ ก็คือ skin เมโลดี้หรรษานะครับผมเป็นอีกหนึ่ง skin นะฮะที่ได้ทำการ collab กับ Sanrio นะครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจาก มายเมโลดี้ นะฮะในการทำชุดนี้ให้กับน้องเชียร์ลีดเดอร์นั่นเองนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นชุดที่แบบหวานแหววมากนะ เป็นอีกหนึ่งชุดที่แบบควรเก็บนะฮะผมว่าสวยมากเลย มันมีความแบบ Pink Friday Girl เวอร์นะ <laughs> ผมแอบติดกระต่ายเอาไว้ที่ตูดด้วยเพราะว่าไม่มีเครื่องประดับอื่นๆใส่ จริงๆก็อยากจะซื้อแว่นให้น้องใส่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันแจกฟรีไง ก็เดี๋ยวไปเอาของฟรีเอาเนาะ <laughs> โอเค ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าเนาะ สู้ไปเจอหมู่บ้านริมทะเลสาบ10ตาติดดีกว่า ยอม ดูดิ เกิดตรงเครื่องแตกอะ เกมเมื่อไหร่มันจะทำมันเริ่มทำตัวหน้าแตกสักที ส่งมาเกิดไม่เกิดหน้าฮัตเตอร์ก็เกิดตรงเครื่องแตก เกมหน้าแตก ไหน กล่องก็ไม่มี กล่องก็น้อย คนเยอะกล่องน้อยไม่ใช่เรื่องปะล่ะ โอ้ <laughs> พ่อมาเออฉีกก่อนพ่อมา พ่อไปเอาตัวชุดขาวเลย ชุดชมพูจะหนี เออพ่อเอาชุดขาวไปเลย บ้าไปแล้วนะเอาบุตรเนี่ย เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย เองไปแล้ว ฉีกแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วตัวนี้อยู่ไม่ได้จ้า ปั่นเลยดิ ว้าวพ่อมาพ่อเลิกรักกูเถอะ ไม่ต้องมารักกู แล้วมันก็พยายามที่จะดักนะกูงงกันนะ ดักอะไร ดักกี่โมงดักเพื่ออะไร ไม่ใจมันทำไมใจมันยังเต้นๆวะ อ๋อนี่ไงยังหาตัวอยู่ อุ้ยแมรี่มันเอาจนได้ว่ะ อุ้ยอีแมรี่มันควรที่จะระวังมากมันเป็นแมรี่ที่มี skin double S มันต้องโหดมากแน่ๆเลย เฮ้ยแต่เครื่องไวอยู่เครื่องไวอยู่นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่เราพูดถึง ถ้า hunter มันไล่ช้าเขาจะเสียเปรียบนี่แหละ หนึ่งสอง ขาดเครื่องหนึ่งมั้ง ขาดเครื่องหนึ่งขาดเครื่องหนึ่ง แล้วเราเป็น skin แบบ skin collab มายเมโลดี้ ที่มาอยู่ท่ามกลางพวก skin S ทั้งหลายแหล่แต่เราเป็น skin A นะ ถ้ามันปั่นช้าตั้งล่ะเชเดอร์มันตัวปั่นช้าเหรอก็ไม่ช้านะ ทำไมเราเล่นเองแล้วมันปั่นช้าจังวะ ดูซ้ายขวาด้วยเดี๋ยวเงาแมรี่โผล่มาไม่รู้ตัวเดี๋ยวซวย แต่น้องรีโอเนี่ยมันแปลกๆก็ดีได้เหมือนกันมันจะได้ถ่วง ให้นางแมรี่เล่นยากขึ้น กล่องอะไรเนี่ยกล่องก็บั๊กเก่ง คนโสดล้มดูดีแมรี่มันจับคนโสดล้มได้ ได้เข็มฉีดยาทุเรศมาก อุบาทมาก โทรศัพท์แป๊บผมว่าผมจะซื้อน้ำหอม หนึ่งโอ้นั่นไงเขาไปกันอยู่เราไม่ต้องไปแล้วล่ะเราไปซับเพื่อนไป เพื่อนๆเรามาแล้ว จะได้นั่งรอบสองแล้วอ่ะ กำลังไปเนี่ย กูไกลเหมือนกันนะเนี่ย บอ กูไกลมากเลยอ่ะช่วยยังไงวะเนี่ย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก ดึงสวยสวยโอ๊ยดึงได้ไหมนะไม่ได้ ตาก่อนนะ โอ้โห อะไรเยอะแยะวะเนี่ย EDO นี่เป็นลูกไล่อีแมรี่เหรอมีใครปั่นอยู่ไหมเนี่ย มันเตรียมเครื่องแล้ววะ ไม่น่าปะ เอาคุณมีน้ำหอมไหมวะ จุดเครื่องเอาอีนี่ไม่เอาจุดมาโถก็ไม่บอกกันเนาะ ตายตายซะคนสน ไปเสียเถิด พี่โออยู่นั่น แมรี่อยู่นี่ แล้วใครเปิดประตูอยู่ปะ ต้องได้ออก มีคนเปิดประตูอยู่ ออกได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะ ได้ว่ะออกได้ทุกคน เราคงต้องปล่อยให้คุณหญิงฟาโรห์ตาย ไม่งั้นเราจะตายแทน อุ้ยแม่นมากอีนี่กระจกแม่นเกิน นักจิตวิทยาอยู่ไหนนะเอาอยู่นี่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่จิตวิทยาเนี่ยมึงใครเนี่ย เอาไปแล้วน่าตัดเพลงไปแล้ว เฮ้ยออกสี่ได้เหลือนักจิตวิทยาคนนึงเราอาจจะชนะได้ทุกคน เฮ้ยออกได้ว่ะ ออกเหอะจะเล่น เรเกิดตรงหินโสโครก เราไปหาเครื่องปั่นกันดีกว่าทุกคนเกิดตรงนี้แล้วฮันเกิดตรงไหนเนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยเล่นเซอร์ซะด้วยสิ อันนี้เด็ก เด็กไปไหนนะ เปิดกล่องก่อนอันดับแรกทุกคนเราจะได้มีของไว้เล่น ของไว้ใช้ เอ๊ะ <laughs> นี่เนี่ยมันไม่เห็นเราโอเปร่าทุกคนมันคือโอเปร่า โอเปร่ากับการาเทีย ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้ ทนายปั่นไปเยอะแล้วนะ นี่เปิดกล่องอยู่เลยทนายปั่นไปเยอะแล้ว สงสารครับทำกันนะ ผู้หญิงฟาโรห์เนี่ยที่ชื่ออุ้ย พามาทำไม หรือรอดวะ มารอดเหรอ อันนี้ชุดทองเหรอเนี่ย ก็สวยดีนะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นปะ <laughs> ชุดมาเมโลดี้ยังสวยรู้สึกว่าสวยคุ้มกว่า ไปอันไปไป เธอแม่มาปะเธอ แม่ชุดแดงๆแม่ชุดแดงๆ เหมือนแม่ไล่นักเล่นหุ่นอยู่ปะ นักเล่นหุ่นคืออะไรวะ นักเชิดหุ่นนั่นแหละเออก็คือนักเล่นหุ่นจบ ส่งเปอร์เซ็นต์ไปทำไมอ่ะ เขากำลังดูดเครื่องนั้นอยู่แต่จะส่งเปอร์เซ็นต์ไปเพื่อ เอาจะติดตัวไว้ก่อนเผื่อเอาไปบล็อกแผลสักแผลหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นน้ำหอม โอ้เครื่องไวอยู่นะ ฮันเตอร์ยังจับไม่ได้เลย โอเคพูดปุ๊บมันล้มปั๊บเลยเว้ย หมอล้มเลยเหรอ ทำจริงตายเหรอเมื่อกี้ยังไม่เจ็บเลยนะ ทีเดียวอ่ะ มิสเตอร์ชาร์กนี่มันก็คือไอลีโอตาที่แล้วนี่หว่าเนี่ยมันมาด้วยกันนะเนี่ยมิสเตอร์ซีโร่มิสเตอร์ชาร์กเนี่ย ทำไมฉันปั่นช้าจังล่ะ
1 hour later.
ทำไมเครื่องนึงมันปั่นยากขนาดนี้ โอ้โหยังกูตาโดนอีก น้ำหอมตายแล้วอ่ะเพื่อนไม่ไปช่วยกันอ่ะ นั่นล้มหน้าเก้าอี้หรือเปล่าอ๋อไม่ช่วยหมอได้แล้วก็ล้ม ไปอีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปดึงหมอ แล้วจะพับไม้ทำไมวะ หนี ไอ้คาวบอยเดินสิ เอาผู้ทุบเลย น่าจะได้น้ำหอมอยู่ขวดหนึ่ง ตัวเปิดแล้ววะ ตอนนั้นเขาวิ่งกระเจิงอะไรกันเนี่ย มันไม่ออกประตูเหรอ เกิดอะไรขึ้นมีคนยิงกัน อู้แต่แรงแป๊ดเลย ออกได้ <laughs> เย้ชนะเย้ นี่แหละนี่แหละ